มาอันที่สองแล้วนะจ๊ะ อันนี้เปิ้ลจะมาพูดถึงต้นเหตุของ โรคแพนิค ในเคสของเปิ้ลหรือหลายๆคน ทั่วๆไปนะคะ ก็ต่อเลยในคลิปที่สองนะคะ สาเหตุของโรคแพนิคเนี่ย มันก็จะมีที่อันนี้คือที่เปิ้ล ที่เปิ้ล หาข้อมูลนะเออจะบอกว่าเปิ้ลไม่ใช่หมอนะแต่เปิ้ลเป็นคนป่วยนะคะ แล้วเปิ้ลก็เป็นคนที่เก็บเกี่ยวจากหมอคนนั้นฟังคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมา เข้าทำความเข้าใจด้วยตัวเองแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังนะ ต้นเหตุเนี่ยเอ่อเขาก็จะว่ามันมีเหมือนคนที่มีปมหลังอะนะ เหมือนคนที่อดีตมีปัญหามากถูกทิ้งชีวิตขาดสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นชนวนที่ที่ให้ลึกๆภายในใจเรามีปัญหาตรงนี้ อันนี้อันแรก อันที่สองคือเรื่องของความเครียด ความเครียดหลายๆคน รวมถึงตัวเปิ้ลด้วย เปิ้ลพูดเสมอว่าเปิ้ลไม่เคยเครียดนะคะ เปิ้ลเป็นคนอารมณ์ดีมาก เปิ้ลเป็นคนหัวเราะได้ตลอดเวลา เปิ้ลเป็นคน ไม่ค่อยคิดเยอะกับกับคนอื่น คือไม่ได้ว่าแบบโอ๊ยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่อาจจะแบบเหมือนแบบ ชิลๆในความคิดของตัวเอง แต่ความเครียดนะเปิ้ลพูดก่อนอันนี้สำคัญ บางครั้งเราไม่รู้ตัว เช่น ชีวิตประจำวันของเปิ้ลก่อนที่เปิ้ลจะป่วยนะ เปิ้ลเป็นคนรีบทำทุกอย่าง รีบ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะคือเป็นคนทำงานเร็วแล้วคิดเร็วแล้วก็จะทำเร็ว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 ทุกสิ่ง เปิ้ลโตมาจากครอบครัวที่เปิ้ลจะต้องกินข้าว ล้างจาน ซักผ้าใน ยี่สิบ นาที นะ ทุกวันก่อนไปโรงเรียนเช้า มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ที่เปิ้ลถูกฝึกมานะคะ อันนี้คือคือคือสมัยเด็ก พอโตขึ้นเปิ้ลไปทำโรงงาน โรงงาน อิเล็กทรอนิกส์นะ ซึ่งเขาก็จะมีเวลาพักให้เราละช่วง short time สั้นมากก็คือประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องเดินจากตึกไปถึง canteen เนี่ยก็ซึ่งไกลอยู่นะ ก็น่าจะสัก สามสี่ ร้อยเมตร อ่ะตีสักสามร้อยเมตร ไปกิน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 ต้องวิ่งกลับมาให้ทันเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวเราต้องเข้าห้องน้ำเราจะต้องล้างปากบ้วนปาก แล้วเช้ารถบริษัทมาถึงเนี่ยปุ๊บเราก็จะมีเวลาสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเพื่อที่จะกินข้าวจัดการตัวตัวเองเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่น เปิ้ลใช้ชีวิตแบบเนี้ยสิบสองปีในโรงงานนะคะก็รวมตั้งแต่โตจนถึงมาใช้ชีวิตในโรงงานก็ประมาณเนี้ยยี่สิบปีทำให้ บุคลิกนะรวมถึงการใช้ชีวิตปกติของเปิ้ลทุกวันนี้เปิ้ลจะรีบมากรีบกิน ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ฉุบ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 กูจะต้องรีบกูจะต้องคือเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ละเอียดสมองก็คือกินกินกินอันนี้คืออันนี้คือเปิ้ลนะสอง กินเยอะ เป็นคนกินกินได้เยอะอ่ะกินจนถึงเนี่ยเนี่ยเออกินจนจุกอ่ะบางทีอ่ะ กินจน จนจะแบบเข้าไม่ได้แต่ก็กินอันนี้คือพฤติกรรมของตัวเองนะคะ แล้วก็ปาร์ตี้บ่อยเออทำโรงงานมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะปาร์ตี้บ่อย ชีวิตวัยรุ่นเปิ้ลเที่ยวเปิ้ลกินเหล้าเปิ้ล สังสรรค์ก็คือกินได้อะยันเจ็ดโมงแปดโมงเช้าอะเออนะ ก็คือกินได้จะบอกว่าผลพวงจากพวกนี้ มันก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสมองและระบบ ย่อยอาหาร นะคะอันนี้คือสาเหตุที่เกิดขึ้นกับเปิ้ลนะคะ ส่วนเรื่องของเคมีไม่ balance เนี่ยเปิ้ลว่ามันจะเป็นผลพวงตามมา จากเคสของเปิ้ลที่เปิ้ลเป็นคนทำอะไรก็เร็วทำอะไรก็รีบ ก็เลยสมองมันก็เลยตึงตึงเครียดตลอดเวลานะคะทีนี้หลายๆคนก็จะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เครียดตัวเองเนี่ยสบายดีในเรื่องของความเครียดไม่มีแต่จริงๆความเครียดบางครั้งเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวัน เราทำอะไรเร่งรีบเร่งรีบตลอดเวลาเราไม่เคยมีเวลามานั่งแล้วหายใจยาวๆแล้วปล่อยให้มันแบบว่า โล่งสบายเนี่ย สมองรวมถึงร่างกายเนี่ยเขาจะ ค่อนข้าง ตึงเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวพวกนี้ก็จะทำให้เกิดความเครียด ความเครียดไม่ได้หมายถึงเราไปทะเลาะเราไปวีนเรากุ้มใจ เรื่องเงินเรามีปัญหาเรื่องงานเสมอไปนะคะรวมถึงชีวิตประจำวันการประพฤติตัวในแต่ละวันของเราก่อให้เกิดความเครียดด้วยเนาะเปิ้ลเป็นจากสาเหตุนี้เลยนะคะเปิ้ลจะเป็นคนกินเร็วเร็วมากอืมกินเยอะเยอะมากวันหนึ่งกินได้สี่มื้อห้ามื้อมื้อก็จะหนัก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  ทีนี้อันเนี้ยเปิ้ลสังเกตว่าทุกครั้งที่เปิ้ลมีอาการแพนิค เปิ้ลจะมีอาการร่วมด้วยกับ ลำไส้กับกระเพาะอาหาร กินปุ๊บไม่ย่อย อ่าก็คือมันจะมาก่อน นะคะมาแบบว่า แน่นท้องไม่ได้กินอะไรก็อืดแก๊สอยู่ในท้องตลอดอันนี้คือคือแพนิคยังไม่มานะแต่มันมาเตือนว่าจะแล้วนะจะแล้วนะประมาณนี้ แก๊สเต็มท้องอ่าขับถ่ายไม่ปกติก็คือปกติจะเป็นคนขับถ่ายยากแล้วกินเยอะไงพอขับถ่ายยากกินเยอะตัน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 แน่นไส้ไส้ไม่ทำงานละเออระบบขับถ่ายแย่ละอืม ก็ ก็ไปก่อเนื่องอาจจะเป็นโรคของกรดไหลย้อนแต่เปิ้ลไม่ได้เป็นเยอะขนาดแสบหน้าอกนอนไม่ได้ร้อน ตรงคออะไรเงี้ยคือเปิ้ลยังไม่ถึงตรงนั้นเปิ้ลแค่กินอะไรก็แน่นมีแก๊สในท้องเปิ้ลอาจจะเป็นระยะที่สองเขาก็จะมีถึงระยะที่สามระยะที่แบบ ค่อนข้างเยอะจนคุณนอนไม่ได้คุณกินอะไรก็ แสบไปหมดกรดย้อนขึ้นหมดแต่เปิ้ลยังไม่เป็นถึงขนาดนั้นเปิ้ลน่าจะเป็นระดับสองก็คือกินเอ่อลำไส้เนี่ยทำงานผิดปกติกระเพาะเนี่ยทำงานผิดปกติเนาะก็จะ ไม่ย่อยพูดง่ายๆไม่ย่อยอืดเนี่ยพอเปิ้ลเป็นอย่างเงี้ยหนักๆเอออีกเรื่องหนึ่งสำคัญกินเผ็ดกินรสจัดนะ ก็จะทำให้เป็นด้วยนะคะทีนี้ จะบอกว่าบางคนอาจจะงงอ้าวเมื่อกี้มึงพูดเรื่องแพนิคทำไมมาเรื่องกรดไหลย้อนเปิ้ลจะบอกว่ามันจูนกันในหลายๆคนที่เป็นอ่า คือคือมันจะเกิดจากแบบ เราเป็นกรดไหลย้อนระบบการย่อยของเราแปรปรวนแล้วแพนิคจะมาอ้าวเอออันนี้อันนี้ใช่เลย คือเปิ้ลเปิ้ลพยายามนั่งคิดว่าเอ๊ะกูเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าก็ไม่กูว่าไม่ไม่นะเพราะเวลาเป็นก็คือ เป็นสิบวันหายเออ หายไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ กระเพาะเปิ้ลเริ่มมีปัญหาเริ่มแบบว่า รวนเอาแล้วมันจะมาแล้วเออ เรามานั่งถอนหายใจยาวๆแล้วก็พยายาม เอ่อถ่ายท้องก็คือกินพวกยาที่แบบ ธรณีสันตคาตเอ่อยาดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ให้ลำไส้มันฟรีขึ้นน่ะนะคือให้ให้ ให้ ช่วงช่วงในกระเพาะของเราโล่งขึ้นอันนี้คือจะพยายามซึ่งบางครั้ง ก็ก็ลืมตัวอาการมันก็จะกลับมาเนาะอันนี้คือ เรื่องสาเหตุสาเหตุที่เป็นแพนิคสำหรับเปิ้ลนะคะใครที่มาดูดูคลิปแรกแล้วมาดูคลิปสองนะคุณก็จะรู้ว่าเปิ้ลเนี่ยเป็นแพนิคจากอันนี้ เนาะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าถ้าใครมีคำถามหรือเปิ้ลเคยได้ฟังหรืออะไรมาคุณถามถ้าเปิ้ลตอบได้เปิ้ลก็จะตอบเนาะอันนี้ก็คือคลิปที่สองในเรื่องของสาเหตุที่เปิ้ลเป็นแพนิคนะคะเนาะก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้จบแค่นี้เดี๋ยวเปิ้ลคลิปคลิปเอ่อ คลิปที่สามคือคือเรื่องของแพนิคเนี่ยมันจะไม่เยอะมากนะคะ เปิ้ลจะจะจะทำสักสองสามคลิปเพื่อว่าให้รู้ว่าอ่ะเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราแก้อย่างนี้ก็จะมีแค่นั้นส่วน channel ของเปิ้ลเปิ้ลจะเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลายเปิ้ลชอบงานฝีมือเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลก็จะมาแชร์ก็จะมีนอกเหนือจากนั้นนะก็คือใครที่จะจอยก็มาจอยนะคะเอ่อใครที่ happy ก็ subscribe กดไลค์เนาะเราจะได้เผื่อเปิ้ลดังเราจะได้มีแบบว่าคอนเทนต์เยอะๆที่ที่แบบ เป็นความรู้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนนะมาคุยกันโอเคอันนี้คลิปที่สองผ่านไปสวัสดีจ้า